เนี่ยแค่เมโลดี้นี้ก็คือ สุดยอดแล้วอ่ะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Thumbster Reaction กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะมากับการ Reaction พิเศษของ เอ็ม วี ถึง สอง ตัวด้วยกันจาก สอง ศิลปินโซโล่หญิงนะฮะ ซึ่งคนหนึงเป็นการเดบิวต์ครั้งแรกในวันนี้ ส่วนอีกคนหนึงเป็น comeback ที่หลายคนรอคอยนะครับ คนแรกก็คือ LEE CHAE YEON นั่นเองนะครับ และคนต่อมาคือ KWON EUNBI ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอดีตสมาชิกของ ไอ จี วัน ทั้งคู่เลยนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีของ วี จี วัน มากๆนะฮะ ก็เดี๋ยวอย่ารอช้าไปเรียกเพลงแรกกันเลยนะครับของ LEE CHAE YEON นะครับ กับเพลงที่ชื่อว่า Hush Rush ครับผม น้องแชร์นะ เอามีเปลี่ยนสีด้วย ปิดไฟเหรอ Hush Rush Incoming นะฮะ
Over the moon 어지럽게 일렁여 자꾸 중력을 잃은 채
ตอนแรกนึกว่าจะมาแรงๆอ่ะ
말해 오르니
แต่มาแบบสบายๆกว่าที่คิด
멈추지 않을 step 시작된 내 맘 에
แต่ชอบนะ เอ็ม วี น่ารักมาก
빛이 가득 가득해 더 숨가쁘가쁘게
แต่ แบบเป็นทีมประจำของ
Hush rush on the side
ดับเบิลยู เอ็มแน่นอนอ่ะ ที่ทำ เอ็ม วี นี้อ่ะ
미쳐갔다 I don't 미쳐갔다 I don't care.
เมโลดี้น่าสนใจดี
Hush rush on the side 눈부신 달빛에
อืม เพลง น่ารักอ่ะ
Hush rush on the side 마주친 눈빛에 Hush rush on the side 멈추지 않는 떨림이 나를 춤추게 해. Hush rush on the side 미쳐가다 아득해 리듬은 sweet 간지럽게
ชุดเยอะด้วยนะ
온도가 뺐 어
แบบว่าเซตก็เยอะชุดก็เยอะ
이건 마치 점빌라 저항 없이 lose 몸을 맡긴 채 몰입하도 feel me 소름이 와 끼치게 빛을 발라 할렐루야 Hush rush on the stage 미쳐갔다 I don't
<laughs> โอ้ยอมผมด้วย น่าเอ็นดูมาก มาแนวน่ารักเลยอะ
don't care.
ย้อมย้อมผมหรือวิกเนี่ย <laughs> มีกระเทียมด้วยเมื่อกี้แบบว่าเป็นแวมไพร์นะฮะ คอนเซปต์เหมือนน้องเป็นแวมไพร์ในรอบนี้
Rush on the side 펼쳐진 그 빛에 Hush rush on the side
มันถ่ายที่ไหนเนี่ย สวยนะ ถ่ายต่างประเทศแน่เลย เหมือนคุ้นๆ เหมือนว่าไปถ่ายต่างประเทศ
On the side
ได้ยินอยู่แวบๆ
두근거림이 절대 멈추지 않게 Hush on the side 빠져가다 아득해 Hush On the side.
หืม
You
โอ้ มีแบบท่อนบริดจ์
어딘가에
เสียงดีเลยอะนะฮะคนนี้จริงๆคนนี้ก็มีความสามารถเยอะอยู่แล้วแหละไม่แปลกใจ นี่เปลี่ยนไปตอนกลางคืนด้วย
Sweet 춤을 춰 우리 눈부신 달빛에 Hush rush
อยากรู้เลยว่าตอนแบบ performance จะออกเป็นยังไงอะตอนเต้นอะไรแบบเนี้ยเพราะ เอ็ม วี ไม่ได้โชว์การเต้นมากเท่าไหร่
떨림이 나를 춤추게 해. Hush rush on the side. 아득해. Hush rush on the side. 펼쳐진 그 빛에 Hush rush on the side. 활짝 핀 내 맘에 Hush rush
ติดหูดีนะเพลง
빨라진 두근거림이 절대 멈추지 않게 calling me. 빠져가다 아득해. Hush rush on the side.
อืมมองพระจันทร์นะฮะ โอเคนะฮะก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับการเดบิวต์ครั้งแรกนะครับของ LEE CHAE YEON กับเพลงที่ชื่อว่า Hush Rush นะฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องนะครับเพราะว่าหลายคนทุกคนแหละ วี จี วัน ส่วนใหญ่ก็คือรอน้องมานานมากจริงๆหลังจากที่ สมาชิกคนอื่นก็คือมีผลงานเดินหน้ากันไปหมดแล้วนะครับก็เหมือนแชยอนยังไม่มีทิศทางอยู่คนเดียวอยู่พักใหญ่ๆก็เลยไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วน้องได้เดบิวต์เป็นศิลปินโซโล่สมใจนะฮะก็ยินดีกับน้องจริงๆนะฮะส่วนตัวเพลงนี้ก็ส่วนตัวแล้วก็ ตั้งแต่เอาจริงๆพอได้ยินตั้งแต่ตอน preview ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้แล้วตอนแรกเห็นจากโลโก้เห็นจากภาพ teaser อะไรต่างๆเนี่ยนึกว่าจะเป็นแนวแบบ แรงๆแนวแบบเต้น หนักๆ performance แน่นๆอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดจากตัวด้วย skill ของตัวน้องเองจากภาพของน้องที่มีมาตลอดด้วยที่เป็นสายเต้นเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแนวนั้นแต่ว่าพอฟังเพลงแล้วมันเป็นเพลงแนวสบายๆเบาๆกว่าที่คิดแล้วพอได้ดู เอ็ม วี เต็มๆก็ดูเหมือนจะเป็น Story Base เป็น Visual Base มากกว่าเป็น Performance Base ที่หลายคนคาดการณ์กันไว้ก็คือเอาจริงๆเมื่อกี้ไม่มีซีนเต้นเลยนะถ้าเกิดดูใน เอ็ม วี ถ้าที่ผมคิดถ้าที่ผมจำได้คือมีซีนแค่แบบน้องหมุนไปหมุนมาอะไรประมาณนี้ก็เลยพอดูจบแล้วก็เลยอยากเห็น Stage Live ว่า ท่าเต้นของน้องจะเป็นยังไงจริงๆรูป preview ใน showcase ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ก็เห็นแวบๆแล้วล่ะว่าน้องมีท่าเต้นมีท่าแบบทำท่าแยกเขี้ยวอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปหาดูทีหลังนะฮะแต่ว่าก็ตัวเพลงผมว่าน่ารักดีนะครับติดหูดีนะครับแบบฟังได้ง่ายๆสบายๆดีนะครับก็เอาใจช่วยให้การเดบิวต์ครั้งนี้ของน้องประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับ โอเคจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับคนแรกนะครับเรามาที่คนต่อไปกันดีกว่านะฮะก็คือ KWON EUNBI นั่นเองนะครับหลายคนก็เป็น comeback ที่รอกันมาพอสมควรนะครับก็จริงๆไม่ได้หายไปนานหรอกเพราะว่ากริชก็เพิ่งประมาณช่วง ประมาณ ห้าหก เดือนที่ผ่านมาเองแล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า Glitch เป็นเพลงหนึ่งที่ผมชอบที่สุดในปีนี้เลยนะฮะผมก็เลยมีความคาดหวังกับการ comeback ครั้งนี้มาก แล้วพอได้ดู preview ตัวอย่างก่อนหน้านี้แล้วที่ปล่อยออกมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่า Underwater เนี่ยน่าจะเป็นเพลงที่ดีแน่ๆนะครับ แล้วก็เอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไม่พูดมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับว่า Underwater ของ KWON EUNBI จะเป็นยังไงกันนะครับ อุลลิม เอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะ <laughs> เนี่ยแค่เมโลดี้นี้ก็คือสุดยอดแล้วอะ
Underwater, come in me.
Underwater
차갑고 투명한 내 맘 아래
โห
천천히 발을 디뎌
พี่บีสวยมาก
Tonight It's okay. 달래듯 조금씩 숨을 나눠줄게. 아무 걱정하지 않게. Stay, stay. 깊이 더 깊이 넌 내 안에 잠겨들어.
โอ้โหชอบความที่ เอ็ม วี ใช้โทนสีน้ำเงินตลอดเวลาสีฟ้า <laughs> ไอจีวอนเลย แบบมีนาฬิกาข้างหลังเนี่ย โอ้โหดีมาก โอ้ดูท่าเต้น โอ้ติดหู
곧 보름달이 개울 테니 don't waiting tonight. 이 고요 속에 우린 마주 놓여. 땅을 딛던 그 느낌은 잊어버려. 난 네 중력을 지워가는 걸. 짙게 더 짙게 내 품 안에 빠져들어. 파란 이 섬세한 움직임
อืมชอบบีทก่อนจะเข้าท่อนฮุกมาก พีคอรัส
Tight.
เป็น เอ็ม วี ที่มีสรีระเยอะมาก <laughs>
잔잔한 내
โอ้ยซันบริดจ์เจ๋งว่ะ
가둔 채 차오른 감정들이 이미 다 끝까지 마지막 숨을 난 삼켜 with me. 내 목소리 머릿속을
โอ้เต้นในสายฝน สุดยอด
Take you down.
อืมคนนี้เป็นแบบดีว่าจริงๆ
내게 맡겨.
Underwater
가늠조차 안 될 테니 받아들여.
โห
너와 함께할 여긴 underwater.
สุดยอด โอ้ third mini album ของ KWON EUNBI ครับ จบลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ประทับใจจริงๆ คืออันนี้ผมไม่ได้แบบว่า คือผมคาดหวังไว้พอสมควรอยู่แล้วล่ะ คือตั้งแต่ฟัง preview ผมผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันต้องดีแน่นอนนะฮะ แล้วพอได้ฟังก็คือตามที่คาดหวังไว้เลย ตามที่ expect ไว้เลยว่า โอ้โห เพลงมาอย่างนี้ คือจริงๆแล้วมันพิสูจน์มาตลอดก่อนหน้านี้แล้วด้วยว่าผลงานของอึนบีคือไม่เคยพลาดตั้งแต่เดบิวต์ comeback ครั้งแรก แล้วก็ครั้งที่สามนี่คือทุกครั้งรวมถึงเพลงที่ปล่อยออกมาให้ Universe เพลงในโปรเจกต์พิเศษอื่นที่ทำมาตลอดเพลง โอ เอส ที ละคร ทุกครั้งของอึนบีคือเพลงดีตลอดเวลาจริงๆ เพลงดีทุกทุกเพลงที่ทำออกมาที่ produce ออกมาเลยนะฮะ แล้วก็ Underwater ก็ไม่ต่างจากพวกนั้นเลยนะครับ ก็เป็นเพลงที่ดีมากๆ แล้วก็ประทับใจกับการ comeback ครั้งนี้ของเธออีกแล้วนะฮะ ส่วนตัว เอ็ม วี เนี่ยก็ อ่ะเทียบให้เทียบชัดเจนเลยก็คือถ้าสังเกตว่าแชยอนมีถึงขั้นไปถ่ายต่างประเทศไปอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็มีการกำกับ เอ็ม วี ที่สวยด้วยก็จะเห็นว่า เซตหรือว่าอ่า เซตต่างๆ หรืออะไรต่างๆของ เอ็ม วี ของอึนบีเนี่ยจะค่อนข้างจะน้อยกว่าพอสมควรนะฮะเซตก็คือฉากจะไม่ได้มากอะไร แต่ว่าสิ่งที่มาทดแทนคืออ่าการคุมโทนแสงสีเสียง แล้วก็อ่าเป็น เอ็ม วี แนว performance based นั่นคือการโชว์อ่านี่ไงได้มีการโชว์การแสดงการโชว์ท่าเต้นต่างๆ แล้วก็โชว์ความสามารถในส่วนนี้ของ เอ็ม วี ที่เยอะมาก ซึ่งเราว่ามันเหมาะสมกับตัวตัวโทนของ เอ็ม วี ด้วยอะไรด้วย แล้วทำออกมาได้ดีเลย แล้วก็ transition หลาย ๆ อย่างทำให้แอบนึกถึงอ่า เอ็ม วี Fiesta ของ ไอ จี วัน ซึ่ง ตอนนั้นเราลืมไปแล้วว่าน่าจะเป็น Legend Film Legend Film มั้งที่ทำให้ ผมไม่แน่ใจว่าทีมที่ทำ เอ็ม วี ของ อึนบี อันนี้เป็นทีมเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่ามันมี signature หลาย ๆ อย่างที่เห็นแล้วการตัด transition การตัดกล้องต่าง ๆ คล้ายกันมากนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวไปดูทีหลังว่าใช่หรือเปล่า แต่คิดว่าใช่แหละนะฮะ ก็ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าก็เดี๋ยวลองรอดูกันต่อไปนะฮะ แต่ว่าถือว่าเป็น comeback ที่ประทับใจมาก ก็คือ สิบเต็มสิบอีกแล้ว คนนี้ไม่เคยผิดหวังเลยนะฮะ โอเค ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ reaction สองเพลงนะครับของอดีตสมาชิก ไอ จี วัน ทั้งสองคนที่ปล่อยผลงานใหม่ในวันนี้นะครับ ก็ขออวยพรทั้งสองคนเลยนะครับ ให้มีผลงานให้ได้รับการกระแสตอบรับที่ดีนะฮะ ตอนนี้เห็นว่ายอดอัลบั้มก็ขายทะลุหมื่นกันทั้งคู่แล้วนะครับ ก็ไปได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็คิดว่าทั้งสองคนน่าจะมีช่วงเวลาที่ดีในการโปรโมทร่วมกันในช่วงนี้แน่นอนนะครับเพราะเดี๋ยวจะเจอเพื่อนเก่าอีกหลายคนเลยนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่มาดู reaction วิดีโอตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับกับวิดีโอตัวหน้าจะมาเมื่อไหร่จะเป็นยังไงก็ติดตามกันได้นะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับกับรายการ Thumbs Reaction นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ